กลัวแล้วอ่ะ
ไม่มาใช่ไหม
หลิงหลิงเดี๋ยวตามมาครับ
น่าจะเราต้องรอปะไม่ต้องรอเหรอ
ไม่ทันอะ
เราไม่ต้องรอหลิงหลิงเหรอ รอรอได้นะครับ
ไม่รอใช่ไหม
รอได้นะครับ
นางเอก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่ะถามถึงเรื่องเราฮะเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ใจพิสุทธิ์
ก็ของเรื่องเราเป็นเรื่องที่สามเนอะแล้วก็ยังคงตามหาตัววิไลรำพาอยู่ว่าเอ๊ะจะได้มาเจอในเรื่องนี้หรือไม่ แล้วก็เป็นเรื่องของเราจะเป็นเรื่องในโรงเรียนด้วยค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเออ เหมือนการเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือตัวรณจักรรับเด็กมาเลี้ยงเราตัวเอ่อมาเข้าโรงเรียนที่เราสองคนเป็นครูสอนอยู่ แล้วเรื่องวุ่นๆก็จะเกิดในโรงเรียนด้วยค่ะ
ทางเราคู่เราเป็นไงบ้างฮะเราเป็นอะไรฮะไม่ได้ทำเพศ
ผมก็เป็นเป็นเอ่อรณจักรครับผมก็เป็นตำรวจ อ่ากองปราบปรามครับผม ก็อ่าอย่างที่พี่อุ้มเล่าให้ฟังครับก็คือมารับอ่าน้องมาเลี้ยง แล้วก็น้องคนนั้นก็เข้าเรียนกับ อ่าคุณคุณครูหนูพุกรณจักรก็ได้อ้าวลิงลิงมาละ โอ้
ฝั่งนี้ไหม เจอคู่ตัวคู่ฝั่ง ตรงกลางปั๊บจำให้ตรงกลาง โอเคอ่ะ
ครับรณจักรก็ไปแบบว่ารับส่งน้องที่โรงเรียน แล้วก็ได้เจอเอ่อคุณครูหนูพุกแล้วหลังจากนั้นก็ หลงรักกันทันทีครับผม
นะครับคู่เราละฮะ
ครับผมก็เป็นครูพระครูพละ ครูพละครับก็คือจริงๆตอนแรกคือเราแบบทำงานกับหนูพุกเราก็เจอเขามาแบบ เหมือนเกือบเกือบตลอดอ่ะแล้วเขาก็จะเป็นผู้หญิงคนแรกที่เราชอบ เพราะว่าเราเจอเขาทุกวันแบบชอบความแบบ ง่าย ๆของเขาจนแบบเรื่อง คนนี้เข้ามาเราก็จะเริ่มแบบเฮ้ย
เราก็จะเริ่ม conflict กันนิดนึงแบบ
ไม่ชอบหน้าละอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอเรื่องราวมันดำเนินไปเราก็จะเจอกับหลิงหลิง แอนนี่ครับก็คือมาแบบเพียบพร้อมเป็นอะไรนะ เป็นเซเลบ
เป็นเซเลบสมัยนั้น
สมัยนั้นด้วย เราก็จะมีความแบบจริงๆแรกก็ไม่ชอบเพราะว่าเหมือนด้วย character ของแอนนี่เขาจะเป็นคนที่แบบเพียบพร้อม แล้วก็มีความแบบสวยเลิศเชิดหยิ่ง
ใช่
แล้วก็จะเราก็จะรู้สึกว่าเราอะต่ำเตี้ยเวลาเราอยู่กับเขา แต่พอเราเจอปัญหาเราผ่านไปด้วยกัน เราก็จะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นในในตัวละครสองคนนี้ ไหนคุณเล่าแอนนี่สิ
แอนนี่เหรอคะแอนนี่ก็ตอนแรกคือต้องพี่จักรก็คือเทพ
ครับ
คนเดียวเลยค่ะ เพราะว่าคิดว่า เราคู่ควร อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มองคนนี้เลยคือไม่ได้อยู่ในสายตานะคะ ใช่แล้วสุดท้ายก็ได้เรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ใช่
คือ
ซึ่งเป็น
ซึ่ง
ครูแจ็ค
ครูแจ็ค ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องเราเชื่อมโยงกับภาคแรกยังไงบ้างฮะสำหรับใจพิสุทธิ์
เอ่อสำหรับตัว ภาคแรกกับภาค เอ่อเป็นในเรื่องของตัววิไลลำพาที่หายไปในตอนเอ่อจุฑาเทพเนอะเราก็เหมือนกับว่าพอเขาหายไปอ่ะมันก็เรื่องราวก็ดำเนินต่อในรุ่นลูกก็คือมีจดหมายที่ส่งไปที่วังจุฑาเทพว่าแบบต้องการเหมือนแบบแค้นย่าอ่อนอะไรแค้นกับตระกูลจุฑาเทพมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนทุกคนก็เลยพยายามตามหาว่าวิไลลำพาอยู่ที่ไหน
อืม ครูใช่ ครับ
จนเหมือนกับว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องของเราแหละที่เอ่อตัวใจพิสุทธิ์เองอ่ะก็เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องมันจะเอ่อดำเนินเกี่ยวกับว่าตามหาวิไลลำพาด้วยแล้วก็เป็นเรื่องความรักวุ่นๆของเราด้วยค่ะ
เราเป็นลูกของใครนะฮะ
ผมเป็นลูกของรณพีครับของพี่เจมาครับผม ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผม
ได้ได้ดูมาก่อนไหมจากภาคนั้น
ได้ดูครับผมดูเรื่องของเอ่อรณพีครับผมเหมือนแบบอยากจะเข้าใจว่าคุณพ่อเขาเป็นเอ่อคนยังไงแล้วมันจะ reflect ในตัวเอ่อของรณจักรยังไงบ้างครับเอิ่มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามแบบว่า อืมใช้คำว่าขโมยความเท่จากคุณพ่อนิดนึงครับเหมือนเห็นเขาคือตัวละครของรณพีเท่มากๆครับผมก็พยายามให้รณจักรเท่สู้คุณพ่อได้ครับ
ฝากติดตามนะฮะสำหรับใจพิสุทธิ์
ฝากเลยครับฝากเลย
นี่ต้องให้เทศ
โอ้ยอย่าเลยครับผมฝากไว้ด้วย
พูดมาเอาให้
อ่ะก็ฝากติดตามละครใจพิสุทธิ์ของพวกเราด้วยนะคะ จริงๆ อยากให้ติดตามทั้ง ห้า เรื่องเลยเพราะว่า
ใช่
เนื้อเรื่องของเราอ่ะคือเชื่อมโยงกัน แล้วก็ฝากแฟนๆจุฑาเทพนะคะ ติดตามพวกเรารุ่นลูกด้วยนะคะ
ห้ามพลาดครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับนิดเดียวนะ
กล้องไหนกันบ้าง
ก็ที่เขาชู
เนี่ย กล้องไหนครับกล้องไหนครับนี่เหรอโอเค อ๋อข้างหลังนู่นมา ขอบคุณครับเรียบร้อยเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ